ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับไม่ได้ไปไหนครับ ดูความอุดมสมบูรณ์ครับ ที่บ้านครับ อันนี้บ้านผมนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เป็นคนมีเงินมีทองนะครับ ไม่มีนะครับ พออยู่พอกินครับ นี่ครับบ้านผมครับ นี่ครับดูครับ ดูความชุ่มชื้นครับ นี่ครับ วันนี้ไม่ได้ออกล่าอะไรเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ บ้านผมนะครับ ปลูกแต่ต้นไม้ครับ นี่ครับ
It's midnight, we're going all night.
คุม
Can you pass a drink to get the vibe right?
ดูครับต้นอัน นี้ครับ
Don't feel like having a Bud Light.
ยังใหญ่ครับ
Tequila with some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
ต้น มะค่านะครับ อันนี้
Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ดูครับ บ้านผมเป็นป่านะครับ
You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, flush and smile you give, you're just so stunning.
ร่มเย็นครับ ดูครับ
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you.
นี่ต้น สักนะครับ ฝั่งนี้เป็นต้นมะค่าทั้งนั้นเลยนะครับ
About you, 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 about you, you, you.
ออกลูกแล้วนะครับ ออกเม็ดแล้ว มะค่า ดูครับเบี้ยขึ้นเยอะแยะหมดครับ ดูนะครับ ชุ่มชื้นนะครับ
R three
ที่บ้านผม
Marshall Summit, Litty Kitty, hella tipsy,
ลมเย็นดีจังเลยครับ
feeling dizzy, gone already, get it cross, drinking Henny, pour one on the rock.
นี่หลังบ้านนะ ครับ หลังบ้าน
Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel.
มีต้นมะค่าต้น มีทุกอย่างนะครับ
We play genie to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now.
บ้านผมไม่รวยเหมือนคนอื่นนะครับ
We got the floor for sure. When I think out loud, there's always a crowd.
อยู่แบบ พอมีพอกินครับ
Smoking heavy cloud, feeling good right now.
รถลาก็
Sitting by the wall and then leaning.
ไม่มี เหมือนคนอื่นนะครับ
Semi line on the bed, lucid dreaming, dreaming.
นี่ครับต้นสัก
I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about
นี่ครับ เย็นดีจังเลยครับ ดูครับ นี่บ้านผมเองนะครับ อยู่แบบสบายๆครับ มีแต่ต้นไม้ครับ
Something special made me think about you, about you, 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 about you, you,
นี่ครับ ดูครับ เริ่มจะผุหมดนะครับ เป็นบ้านเก่าๆครับ ดูหน้าบ้าน ลงนะครับ บ้านไม้เก่าๆ นี่ครับ ไหนๆก็มาบ้านแล้วครับ ปกติผมอยู่บ้านแฟนนะครับ นี่ครับ ไหนๆก็มาแล้วก็เก็บบกไปแกงกินนะครับ
I know that something special made me think about you, about
นี่ผักหวานนะครับ ผักหวาน นู่นก็ผักหวานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผักหวานทั้งนั้นนะครับ ฝั่งนี้ ครับ คลิปนี้อาจจะแบบไร้สาระหน่อยครับ แต่ก็ให้ผู้ชมดูนะครับ ว่าที่บ้านผม เป็นยังไงครับ นี่ครับ ชุ่มชื้นนะครับ ลมเย็นครับ ครับ คลิปนี้ครับ ถ้าถูกใจครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ครับ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ